วิธีไหว้เจ้าที่ งบน้อยถึงงบมาก มูให้ปัง การไหว้เจ้าที่ทำอย่างไร ใช้ธูปกี่ดอก ศาลเจ้าที่เปรียบเหมือนบ้านที่อยู่อาศัย ไม่ควรปล่อยให้ชำรุดแตกหักเก่านาน รวมทั้งตุ๊กตาตัวแทน ตายาย คนรับใช้ นางรำช้างม้า ควรดูแลทำความสะอาดให้สวยงาม จัดหามาเปลี่ยนใหม่ บูชาด้วยธูปเทียนดอกไม้ พวงมาลัย และเครื่องสังเวยตามโอกาสที่ควร วันนี้เรามีวิธีการไหว้เจ้าที่ ไหว้อย่างไรให้ปังมาฝาก มีของไหว้สำหรับคนงบมากงบน้อย ก็ไหว้ให้ถูกต้องได้ ปังเหมือนกัน เสริมดวงได้เหมือนกัน ก่อนจะดูของไหว้ เรามาดูก่อนว่าวิธีการสื่อสารกับเจ้าที่เจ้าทาง ทำอย่างไรให้เมตตาเอ็นดู ให้ท่านให้พรอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เริ่มด้วยที่จิตใจเราก่อน ที่เชื่อว่าเจ้าที่เจ้าทางมีจริง ที่ทางที่เราอยู่นั้นมีผู้พิทักษ์ปกปักรักษาอยู่ เป็นเจ้าของเดิม จะเป็นเทวดาหรือวิญญาณชั้นไหนก็ตาม ถ้าเราคิดดี มีจิตใจที่นอบน้อม กตัญญูรู้คุณท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็รัก เมตตาเอ็นดู สิ่งที่ไม่ควรขาดเมื่อเราตั้งใจจะไหว้บูชาเจ้าที่นั้น คือน้ำเปล่า น้ำสะอาดที่ควรต้องหมั่นเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนทุกวันได้ยิ่งดี สื่อถึงความตั้งใจดูแล ถ้าเปลี่ยนทุกวันไม่ได้ ควรเปลี่ยนทุกวันพระ หรือเลือกวันเปลี่ยนเป็นวันเกิดเราวันใดวันหนึ่งก็ได้ การจุดธูปไหว้เจ้าที่ ใช้ธูปห้าดอก จริงๆตัวข้าพเจ้าเองก็เคยได้รับการสื่อสารจากเจ้าที่ มาเข้าฝันบอกกล่าวให้ทราบด้วย ว่าใช้ธูปห้าดอก ส้มห้าผล แก้วมังกรหนึ่งลูก ถ้าไหว้ปู่เพิ่มก็เพิ่มบุหรี่เข้าไปด้วยหนึ่งซอง จริงๆบทสวดนั้นไม่ต้องมีก็ได้ เรานำของมาบูชา จุดธูปบอกเล่าท่านก็พอ แต่ถ้าต้องการรับบทสวดสำหรับไหว้เจ้าที่ก็มีดังนี้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า เจ้าที่ เทวดานัง ปิยสุตตวา มหาราโภ ประสิทธิราภา ประสันนจิตตา สีทาสุทถี พระวันตุเม ขอบารมีพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง บัดนี้ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล วันนี้ถือเป็นฤกษ์งามยามดี ขอจุดธูปเพื่อสักการะ พร้อมน้อมนำเครื่องเซ่นสังเวยอันเป็นมงคลทั้งหลาย อันประกอบด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราก็ว่าไปว่าเราเอาอะไรมาถวายท่าน ลูกมีน้อยมีมาก ไหว้ได้ตามกำลัง หากมีน้อยก็บอกเล่าไป ว่าถึงจะมีน้อยแต่ถวายด้วยใจจริง ความเคารพบูชารู้คุณ หากวันใดมีมากจะไหว้มากขึ้นตามกำลังศรัทธา ขอให้อยู่ร่มเย็นในสถานที่แห่งนี้ อุดหนุนค้ำจุนดวงชะตา ให้ยิ่งอยู่ยิ่งรวย มีความสุข ปราศจากโรคภัย ค้าขายดี การงานรุ่งเรือง ด้วยบารมีเจ้าที่เจ้าทาง ดลบันดาลให้สุขสมหวังทุกเรื่อง หากลูกทำสิ่งใดพลาดไปผิดพลั้งไป ขอขมาขออภัยแด่เจ้าที่เจ้าทาง บรรพบุรุษทั้งหลาย ณ สถานที่นี้ด้วย โปรดอดโทษ งดโทษนั้นแก่ข้าพเจ้า ขอความเจริญจงมีแก่ลูกช้างทุกประการ อยากเพิ่มความปังมากขึ้น เมื่อเราทำบุญทำทานใด อย่าลืมที่จะอุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลแก่ท่านด้วย จะทำการสิ่งใดค้าขายก็จะร่ำรวยโดยง่ายสมใจ การเตรียมของไหว้เจ้าที่ ใช้ธูปห้าดอกเหมือนกันทั้งหมด จุดเทียนสองเล่ม เพื่อความสว่างไสว ดอกไม้นำใส่แจกันให้เรียบร้อย สำหรับผู้งบน้อย เตรียมของไหว้ ส้ม สี่ลูก แก้วมังกรหนึ่งผล น้ำชาห้าแก้ว หรือน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว งบกลางๆ ธูปห้าดอก ส้มห้าลูก แก้วมังกร มะพร้าวหนึ่งลูก เปรียบเสมือนความบริสุทธิ์ องุ่นแดง ทรัพย์จะได้มาเป็นพวง กล้วยหนึ่งหวี สิ่งใดก็จะได้ได้มาได้ง่ายๆ ขนมมงคลห้าอย่าง ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ขนมเม็ดขนุน ถ้วยฟู ขนมทองหยิบสื่อถึงการหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง ทองหยอดสื่อถึงการมีเงินทองใช้ไปไม่รู้จักจบสิ้น ฝอยทองสื่อถึงการมีชีวิตที่ยืนยาว เหมือนเส้นของฝอยทอง เม็ดขนุนสื่อว่ามีคนคอยสนับสนุนเกื้อกูลให้เจริญก้าวหน้า ถ้วยฟู สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู การไหว้อาหารคาว เรามีงบกลางๆ ไม่ค่อยมีมาก ใช้เป็นหมูนอนตอง หรือหมูสามชั้น รองด้วยใบตอง แทนหัวหมู ต้มไข่เป็ด แทนการใช้เป็ด ไก่ต้มหนึ่งตัว แล้วจุดธูปบอกเล่า วิธีไหว้เจ้าที่สำหรับคนงบมาก ใช้ธูปห้าดอก ผลไม้เก้าอย่าง เลือกเอาที่เป็นมงคล หนึ่ง ใช้ส้มห้าลูก นิยมใช้ส้ม เปลือกสีส้มหรือสีเหลืองทอง เสริมเรื่องความโชคดีมั่งคั่ง และความเป็นสิริมงคล สอง แก้วมังกร เสริมเรื่องความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ สาม มะพร้าวหนึ่งลูก เปรียบเสมือนความบริสุทธิ์ สี่ องุ่นแดง ทรัพย์จะได้มาเป็นพวง ห้า กล้วย สิ่งใดที่คิดไว้จะได้มาอย่างง่ายดาย หก ลิ้นจี่ เสริมเรื่องความมั่งคั่งความร่ำรวยและความโชคดี เจ็ด ลูกพลับ เสริมเรื่องความเข้มแข็ง ชีวิตไร้อุปสรรค แก้ปัญหาทุกอย่างได้ แปด แอปเปิลแดง เสริมเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัว ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย เก้า สาลี่ เสริมเรื่องโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา พบเจอแต่ความโชคดีและความเป็นสิริมงคล ของคาว ไหว้ด้วยหัวหมู เป็ด ไก่ต้ม แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ขนมมงคลเก้าอย่าง หนึ่ง ขนมชั้น สื่อถึงการได้เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง สอง ทองหยิบ สื่อถึงการหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง สาม ทองหยอด สื่อถึงการมีเงินทองใช้ไม่รู้จักจบสิ้น สี่ ฝอยทอง สื่อถึงการมีชีวิตที่ยืนยาวเหมือนเส้นของฝอยทอง ห้า เม็ดขนุน สื่อว่ามีคนคอยสนับสนุนเกื้อกูลให้เจริญก้าวหน้า หก ถ้วยฟู สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู เจ็ด จ่ามงกุฎ สื่อถึงความมีเกียรติสูงส่งและความเป็นผู้นำ แปด ทองเอก สื่อถึงความเป็นที่หนึ่งในการทำสิ่งต่างๆ เก้า เสน่ห์จันทร์ สื่อถึงความมีเสน่ห์ มีคนรักใคร่เอ็นดู ผลไม้ชนิดใดที่ไม่ควรนำมาไหว้ ส่วนใหญ่ผลไม้ที่ไม่แนะนำให้นำมาไหว้ในพิธีต่างๆ จะเป็นผลไม้ที่มีชื่อไม่ค่อยเป็นมงคล เพราะเชื่อว่าจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีในการเริ่มต้นชีวิตธุรกิจและการงาน ทำให้พบเจอแต่อุปสรรคและความเหน็ดเหนื่อย เช่น ระกำ ลูกท้อ ลูกชิด ลูกจาก ลูกพลับ ละมุด ลางสาด มังคุด กระท้อน มะขวิด มะตูม น้อยหน่า พุทรา การนำผลไม้มงคลมาใช้ไหว้ในพิธีต่างๆ ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ช่วยเสริมขวัญและกำลังใจในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพราะทั้งผลไม้คาวหวานเหล่านี้ล้วนแฝงไว้ด้วยความหมายดีๆ ที่มีความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว ขอให้ร่ำรวยและปังๆเฮงๆกันทั่วหน้านะคะ